วันแห่งความรัก ดอกไม้ไม่ต้องมี แต่ขอโอนเงินเข้าบัญชีก็พอ <laughs> ดอกกุหลาบไม่ต้องการ ขอให้เธออยู่กันนานๆ ก็พอนะจ๊ะ <laughs> วันธรรมดาหายใจออกมาเป็นไอ แต่พอวันวาเลนไทน์หายใจออกมา เป็นเธอ กินก๋วยเตี๋ยวต้องเลือกเส้น ถ้าอยากมีแฟนขี้เล่น ให้เลือกเรา อยากเป็นไข่ที่เธอเจียว เพราะคนใดที่ถูกเจียว จะเป็นคนเดียวที่ถูกใจ ข้างนอกมีแต่ฝุ่น หันขอเข้าไปอยู่ในใจคุณได้ปะ ยิ้มให้ไม่ได้อ่อย แต่ขอให้ทักมาบ่อยๆ ก็แล้วกันนะ กุมภาไม่ต้องกุมมือใคร กุมเราไง อยากให้กุมตลอดไปไม่ว่ากัน หลงรักทุกคนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม